ฮะสวัสดีครับอยู่กับช่องพี่ตูนดั้มซิ่งบ้านช้างนะครับ เที่ยวสุดท้ายครับ โอ้ย ตอนนี้ลงมาเช็ค ทางนะครับ ตรงนี้มีน้ำด้วย ลองดูครับว่าจะรอดไหม ผมมาเลยก็ได้ เหยียบมาเลย ปีนปีนปีน
เหยียบกลางเลย
เออ <laughs> โอ้ยทรมานครับเที่ยวสุดท้าย โอ้ย รอดไหมน้อยขากลับนี่ เบาเบา เลยเลย โอ้ย เสียวครับพี่น้อง ไม่ใช่ ประปาแตกบ่นะ แตกแล้วครับประปา <laughs> โอ้ย นี่ครับเที่ยวสุดท้ายครับเที่ยวสุดท้ายจะ เอารถ เข้าจอดอู่นะครับ ก็เป็นทางผ่านพอดีครับก็เลย เอามาให้เขาเที่ยวหนึ่งนะครับ เลยเลยเลยโอ้ยทางแคบด้วย เลยเลยเลย เลย เลย ยัง กิ่งไหม โอ้ นี่ฮะ ที่เราจะเทครับเป็น คอกวัวนะครับ เที่ยวหนึ่ง ตรงนี้นะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันได้บ่นี่ มันลื่นครับ โอ้ย สวยแล้วครับพี่น้อง ถนนลื่นอีกครับ ก็ช่วงนี้ฝนก็ตกบ่อยนะครับ นี่ โอ้ เนี่ยมันลื่นนะครับ โอ้ยเที่ยวสุดท้ายทำไมเป็นอย่างนี้เนาะ รถหนักด้วยครับ ตอนนี้ฟันกิ่งไม้ออกก่อนครับ ไปยัง เทไม่ได้ก็ให้ เจ้าของเทเขาอันนั้นไป <laughs> โอ้ ฮะ เอามันอยู่ตัวแต่เฮายังมาทางนี้เนี่ย แต่มันลื่นๆเนี่ยมืนอยู่ แต่มันก็แข็งอยู่ดิ ไป โอ้ยบ่ได้ดอก บ่ได้ หนีเลยหนีเลยหนีเลย ไม่ไหวไม่ไหว ทางมันยุบแล้วนี่ มันได้บ่ อย่าว่าเถอะ ปีนล่องไหม โอ้ยมันยุบแล้วนี่ โอ้ยนี่ครับ อุปสรรคครับนี่ เข้าก็ไม่ได้นะนี่ บ่ไหวว่ะฮะว่า บ่ได้ดอกนี่มันแตกแล้ว เบิ่งทรงแล้วมันสิแตกแล้ว
ไปจะได้ มันบ่ฮอดแล้ว
นี่เวลา
มันพัง
เขาปีนมาปุ๊บ มึงนี่มันสิอันนั้นได้เด้
ไปไหน
มันไปบ่ได้แล้วนี่
ถนนมันเอียงนำ
แม่นมันเอียง มันเทบ่ได้แล้ว มันเทบ่ได้แล้ว เอามึงนี่บ่ แล้วคุณ เอาไปใช้เอง เออโอเค
มันไปบ่ได้เดี๋ยว
ไปบ่ได้แล้วนี่มันมื่นแล้ว ไอ้
ที่สวนนี่ก็ได้เนาะ
ครับ
เขาเฮ้ยมัน
เออเพราะว่านี่มันเพราะมันบ่ได้แล้วนะนี่ครับดินมันแตกแล้วครับพี่น้อง แม่น มันเข้าบ่ได้มันแตก ฮะ เราเปลี่ยนที่เทครับ เดี๋ยวให้เจ้าของที่เขา เอารถไถมาขนไปเทียนิดเทียหน่อยครับ ต้องทำใจครับเพราะว่า เราก็ไม่กล้าเสี่ยงนะครับอันตรายด้วยครับถ้า จมมาปุ๊บเอียงนี่เรียบร้อยครับ งานใหญ่เลย เบาเบาเบาสายไฟเด้อ ไปไป ยกเลยยกเลย รถหนักด้วยครับพี่น้อง โอ้โห นะ โอ้จัดเต็มกล่องครับ ไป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  ดูครับ ดำดำ ถอยถอย ไปไป ออกไปออกไป ไปก่อนเลยไปออกไปก่อน ไปอ่ะ ไปให้เขาออกมาก่อน ก็เลยวะบอกมันขึ้นมาได้ มันติดน้ำ เดี๋ยวเขาไปถ่ายอยู่ข้างหน้าเดี๋ยวให้เขาเอารถออกก่อน เดี๋ยว โอ้ เที่ยวสุดท้ายครับพี่น้อง <laughs> เจองานหนักครับ มา อันตรายครับ <laughs> ว้า ไป เอาขึ้นรถไปครับ โอ้ยอันบัก เขาไปเทเรียบร้อยเลย มันเอียงเลยแล้ว
ไม่เลี้ยวออกได้เมื่อกี้
เออ เทคอกวัวนะครับเมื่อกี้ ไปไม่ถึงเป้าหมายครับ ถนนแตกก่อน ไม่ไหวไม่ไหว โอ้
เดี๋ยวหาเรื่องเสร็จ
<laughs> โอ้ย แล้วเอารถไถมาดึงเลยแล้ว บ่มีครับ ดูครับ สามชามันมืด สามชามันบ่มีเปล่บ่มีครับ เฮ้ยเฮ็ดจะได้นี่เฮ็ดจะได้นี่ เฮ็ดจะได้เฮ็ดจะได้ได้ครับเฮ็ดจะได้ ได้บ่ เอาไหมเอาไหม3 นิ้วแม่3 นิ้ว แน่มันบ่แม่น ว่าอย่าว่าเถอะ <laughs> โอเค ดูครับขนาด คนเฒ่าคนแก่ก็ยังขอสามชานะครับพี่น้องก็กระแสมาแรงครับ โอ้ แต่คันนี้ไม่มีแตรครับ จะต้องให้เถ้าแก่จัดซะแล้ว โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไปเพียงแค่นี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ